สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านที่มีใจรักและชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พาไปต่อนกนะครับวันนี้ก็จะพามารีวิวเพนียดตัวใหม่นะครับ เป็นเพนียดสายพันธุ์ใหม่นะครับ เป็นเพนียดสามสายเลือดนะครับคือต่อดินได้ต้นไม้ได้สายไฟได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะมาลอง แบบต่อดินก่อนนะครับ รูปแบบก็จะเหมือนกลไกและรูปแบบทั้งหมดก็จะเหมือนกับตัวเก่าที่ผมใช้อยู่แหละครับแต่ว่ามันจะ ปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ ทำให้ ต่อบนต้นไม้ได้แล้วก็สายไฟได้นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะ โอเคขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง รอดูการใช้งานจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบกลไกทั้งหมดก็เหมือนตัวเก่าเลยครับเพียงแต่ว่าตัวนี้ผมจะขยับตัว เอ คันควงนี่ออกมาข้างนอกหน่อยนะครับให้ เอตัวคันฟางนี้มันตี ได้ไกลกว่าตัวเก่านะครับ คือ รัศมีการ คลองนี่มันจะไปไกลกว่าตัวเก่าแต่ว่ามันก็จะ มีข้อดีและข้อเสียนะครับคือมันก็จะเกะกะกว่าตัวเก่าเหมือนกันนะครับการใช้งานมันก็อาจจะ สะดวกไม่เท่าตัวเก่านะครับเพราะว่าตัวเก่านี่คือผมจะทำหดเอาไว้ข้างในแล้วก็ตัวกรงก็จะ เล็กกระทัดรัดนะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็ออกจะ เกะกะและก็เทอะทะหน่อยนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องดูกันใช้งานจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเล่นๆไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น สองข้างที่ผมทำเป็นคอนใหญ่นะครับสำหรับต่อสายไฟแล้วก็ต้นไม้นะครับ แต่ว่านี่ผมยังไม่ได้ ติด ตัวไอ เดี๋ยวเรามาลองก่อนนะครับ หันมาทางนี้มันจะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเวลาผมต่อดินผมก็จะขึ้นตัวนี้ไว้เหมือนกันนะครับ แต่จะไม่ได้ ทำตัวชานรองรักข้างล่างนะครับ ถ้านกป่ามาแล้วก็โดดขึ้นมันก็ติดได้เหมือนกันครับ เพราะว่าผมเคยไปต่อแล้วมีนกป่านะครับเดินเข้ามาแล้วก็ มีกิ่งไม้หรือว่า ก้อนหินอะไรที่สูงๆหน่อยใน ใกล้ๆนั้นนกป่าก็ชอบโดดขึ้นนะครับก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาสนะครับก็เลย ถ้าต่อดินผมก็จะไม่ใส่ เอ ผมก็จะไม่ใส่ตัวชานลับนะครับแต่ว่าเวลา ต่อสายไฟต้นไม้ผมเคยใส่ที่หลังนะครับ ต่อดินผมก็จะใช้ในลักษณะอย่างนี้เลยครับ แต่ผมก็จะกางเอาไว้สี่ด้านเหมือนเดิมนะครับ อีกสองด้านก็จะเป็น คอนไม้ไผ่ตัวเล็กๆเหมือนตัวเก่านะครับ ที่นกป่าเดินมาแล้วก็เหยียบ ส่วนอีกสองข้างก็จะเป็นคอนใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดที่แตกต่างจากตัวเก่าอยู่หลายจุดนะครับ ประตูนี้ผมก็จะทำเป็นระบบที่ล็อกได้นะครับเพราะว่าผมจะต่อต้นไม้แล้วก็สายไฟด้วยก็เลย ทำระบบล็อกได้ส่วนตัวเก่านะครับ ไอตัว คังควงนี้จะอยู่ข้างในนี้นะครับ เอ เวลาคำฟาดตีไปมันก็จะตีได้ไม่ค่อยไกลนะครับผมก็เลยขยับออกมาข้างนอกนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียก็คือมันจะเกะกะนะครับและตัวฐานมันก็จะใหญ่กว่าตัวเก่ามันจะทำให้ เวลาเรา ถือไปมันก็อาจจะเกะกะหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาเราขึ้นอะไรพวกนี้มันจะยุ่งยากหน่อยนะครับเพราะว่าพวกตะข่ายแล้วก็อะไรพวกนี้มันจะออกมา เอ ทำให้เราทำงานลำบากหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาลองให้ดูนะครับในรูปแบบ ต่อสายไฟแล้วก็ต่อต้นไม้นะครับ ตัว ชันเอรับนี้ผมก็จะทำเป็นสองระดับนะครับ อีกระดับหนึ่งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับที่ใช้ต่อบนต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะกางตัวคอนลงมาให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะปรับระดับตัว ไอ้ ชัน รับนี้นะครับให้ เป็น ระดับที่สองนะครับ สำหรับต่อสายไฟนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำเป็น ระบบ เอ คือจะ ต่อเข้าแบบง่ายๆนะครับ คือแค่เราเสียบเข้าไปเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ จะลองอีกครั้งให้ดูนะครับ ครับผมและคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ